เข้านี่ไม่ใช่เหรอออกนี่
เดี๋ยววันนี้มาทำโคมไฟจาก
ออกได้
ขวดน้ำพลาสติกครับ เอาเป็นโคม
นั่น
ตัด ขวดน้ำมา ประมาณสัก เกือบครึ่งนะครับ ใส่ใส่ขอบใส่ขอบยาง อันนี้เป็นสายไฟ สายไฟเก่า หัวหลอด
ออกนี้เนาะ
เดี๋ยวจะให้เจาะอันนี้ไป
หรือออกบน จะออกบนหรือจะออกล่าง
ช่างหนึ่งเจาะฝา
Modify
เจาะฝา
modify นี่นะครับ
แล้วก็งอท่อ สวมเข้าไป มันก็ตัดประมาณนี้
ซิลิโคนได้ไหม
ตัดประมาณนี้
นี่นะครับ อืม
ก็จะได้ประมาณนี้
ครับ
ครับ โคมไฟยุค ประหยัด เสร็จแล้วก็ใส่สลักเจาะใส่สลักตัวนี้
หรือพันเทปได้ไหม
ไม่ใส่สลักเลย
นั่นล่ะ
ครับ เจาะหัวน็อตก็ได้ทะลุเข้าไปแล้วหัวถ้าหัวน็อตมันใหญ่ไปก็เอาพวก ตะปูเล็กๆก็ได้ กันตก ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ ใส่น็อต อ่ะลองดึงดูสิอ่ะ โอเคนั่นแหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็ลองใส่หลอดดู ก็ได้ประมาณนี้ใส่หลอดไป หลอดใหญ่ไปนิดนึง ครับก็จะได้ประมาณนี้ ทางหนึ่งติดแล้ว
ฮะ
นู่นอยู่ข้างบน
เขาถ่ายยังไม่ถ่าย
อ๋อ อ๋อนู่นสว่างแล้ว ประหยัดประหยัดนะ โคมไฟ ประหยัดประหยัด เดินใหม่ด้วยนะข้างในบ้านเนี่ย